มาครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ ผัดเผ็ดปลาบึกนะครับ เสร็จสดสดร้อนๆเลยมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง กับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ จวด ชื่นใจ มา นี่เลย ปลาบึกเนี่ยเขาจะแน่นหน่อยนะครับ เขาจะมีเชิงคล้ายๆหนังเนี่ยเขาคล้ายเชิงปลากาย ไม่ใช่ เชิงตะภาพ อืม อร่อย เนื้อแน่น ยอด อืม ไป อืม ผัดก็ผัดไม่ยากนะครับ ก็ผัดคล้ายๆผัดพริกธรรมดานี่แหละ แต่อยากทำอยากรู้สูตรอะไรนะครับก็ดูช่อง YouTube นะครับสหายสายเมานะ ฝากติดตามด้วย ไป อืม อร่อย อร่อยจริง ไป อืม โคตรอร่อยเลย อืมอืม มาครับลองทำดู กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้ เยี่ยม